หน้าแม่ใหญ่น่ะดำ เริ่มแล้วเจ้า
ก้อยปลาครับก้อยปลามาเด้อกินก้อยปลาบัดนี้ สิลาบปลาก้อยปลาเปล่าสู้กิน เพีย มีแต่ตัวใหญ่
อ้ายหน้าดำแล้วลงเฟซ
โอ้ย ดำกับมักคือเก่าหรอฮือ
นะ เอามีดบางกับมีดเด้
เอามาไหมสัน
อ้ายก้อยปิ้งบ่ได้บ่อ้าย
มีดบางอยู่นี่แม่ลุง
เอานั่นเลยมีดบางมา
อยู่ในนี่มีบ่
นี่เด้ นี่เด้อันนี้บ่ได้ว่าอันน้อยๆ
เออโอ้ยดวงนี่นะฮือค่อยสมนะฮือ
สมปลาบ่
ปลาตัว
หน้าดำ
คือตัวใหญ่กับแสงปลาไหม
สิ้นเดือนนี้กลับไปก็พอดีล่ะไปพองหน้าก็
ว้ายมึงจะโดดเห็นหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ใครอยู่ดอกหนาบ่เป็นสิว
เออมันบ่มีสิว
เอาบ่ทันได้เศร้าไรเศร้าไรอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อายมาบันทึกวิดีโอผมนะ
มาถือกล้องให้เพิ่
โอ้ ย
นี่ตัวนี้ไม่เป็นล่างไงนะ
นนะ
ลาบปลาซุยส่งกินก่อน
หน้าดำแล้วหน้าดำแล้วเนี่ยโอ
บอกหมู่อ้อมถือกล้องเอาแล้วว่า5,000บ่ได้บ่ถือให้ดอกซั่น
หน้าดำกดซับตะไคร้ อ้ายปิ้งนำบ่นี่
นั่นใครอยู่
ถ้าไปปิ้งกินแดงเอา เอาน้ำขึ้นไหมผมเนี่ยสันง่ายดี เอาเดี๋ยวผ่านบังกล้องไป
ก็ได้ผ่านยาจังซั่น
<laughs>
นี่โอไปลุยน้ำอยู่ไสนี่
เอ้า มึงอยากตายแต่มึงโดดขึ้นมายังดีแต่เดี๋ยวนี้เหรอ
โจ้
ตาจัง
ตานี่กำเริบกลับมาอีกเด้อ
ปวดบ่ ฉีดยาบรรทัดดีก่อนค่อยกลับสันห้อง
นี่ไหมขา
นี่ก่อน
ฉีดยาก่อนค่อยกลับ
คอพับนี่ไหม
ปวดขาบ่
เอามาเป็นแผลเต็มรถได้ โอ้ไม่แพ้จะไปสู้เด้อนี่เคลื่อนสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่าน
โอ้
ช่อง YouTube ชนก Channel
กองดากใช่เลยบ่กอง
ขอบคุณครับผม เห็ดอยู่เห็ดกินอีสานบ้านเฮาตัว
อืม
เอาเกล็ดออกหรือว่าตัวน้อยซ้ำหนึ่งไหม
อ่า พูดพาปานมาหุงงาม
เอาหางตอนกูไปเถอะ
คือหัวไง
แล้วค่อยฝานมีดบางนำเพิ่น
หือ
นี่ฟ้าก่อนหัวผมบ่เนี่ย
เอาหัวออกนี่
เอามีดมาจากอัน
มีสองอันเท่านี้
เอา ปลาอหย่างคือหัวเกล็ดไงแท้
นี่เด้อ้าย
ปลาขาว
อีตู้
นี่ไง
เว้ย
ปลาข้าวปลาข้าว
ให้เพิ่นคั่วคราวเดียวนั่นเพิ่นซั่วสิเพิ่นก้อยแล้วเราก็ฝานบักหุ่งแล้วบักปาด
เบิ่งไง
อืม
แปดเต้า
แล้วก็ตอนนั้นเขากำลังกันเหรียญ
ไอ้เอามือย่องๆก็ออก
ถ้ามีสวิงเอาสวิงเขย่าเขย่าใส่กับฝาอัน
เอา
ไปอยู่เลย
เขาเอาเกล็ดออกอยู่บ่ ไงแท้
บอกตะเนาะ
อ้ายนี่เด้ซ้อน อ้าย ปิ้ว มันง่าย
ตัดหัวถิ่มบ่หัวไว้
กินตัว
โอ้ยตายแล้ว พุ่นน่ะอ้าย <laughs> มันเหลียวตาใสๆบองๆ มันเหลียวมาทางพี่พอดีเลย
ติดปัก
ปิ้งนี่บ่ได้สิหมดหัว
อ้ายสิได้อันนี้จากกันนะผัดซอยกันเฮ็ดสะพานเด้ออ้ายเด้อ เพิ่นนะปานว่าสิไปไส <laughs> สะพานอยู่หนองสา
เนี่ยสะพานใส่
<laughs>
เดี๋ยว
เปิ้นจ้าเดี๋ยวต้องมือเขามาหอดที่แหลกเลย
เดี๋ยวเข้าค่าย เออเดี๋ยวเข้าค่ายเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยว
ป๊าบไม่ไว้ใส่อยู่นี่เบิดพอดีเลยเด้อ
แล้วความใส่หมดแล้ว
อัน50ลำละ50 บาทนี่
บ่เปิ้นไปอยู่ ของพญศรีนวล
ร้านหมูแก้วลำ50
ติ
ไปซื้อกับไป สะ เห็นกอใหญ่ใหญ่ที่พาดทางมาบ่ที่เราขี่ไปเส้นบ่แม่นเส้นตรง
หัวมัน
อืม
ทิ่มแล้วเนาะไอ้เนาะ
อืม หมกหมก
จะแซ่บแต่ว่า
หมกบ่สั่น
มันสดสดโอ้ย
บ่ คนเอาหมกให้อยู่
มันสดจั่งซี้มันเป็นตาแซ่บแหมมันปิ้งแซ่บ
บ่
โอ้ยสิพามานอนอยู่พี่ดอก ลาบปลาซุปไปให้กินกันก่อนปลาที่เราขุด ใส่หมดแดง ผม
นี่มดแดงขมจะใส่เด้อ
อย่าไปโยนถิ่มลงน้ำเด้ออ้าย
ใครกัน
อย่าไปโยนถิ่มลงน้ำถิ่มทาง
ไม่แปะ ยกมาทางผีนี่มันบังกล้อง
โอ้ยังว่ากี่กองดากใช้กองก็ยังว่า
โอ้ยมันบ่เห็นไง มันไม่มีประโยชน์ด้วยนี่มายืนอยู่นี่
เพิ่นน่ะ
บังกล้อง <laughs> บ่ว่าส่วนขั้วปลามันบ่เห็นมันไม่มีประโยชน์
แบตมันเบิดแล้ว
เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่รู้ละ
แล้วมันขึ้นเตือนหรือบ่ ก้อยปลาเด้อครับเด้อ ปลาบรรทารี ถ้ากันมาหาอยู่หากินทีละ
ก้อยปลาข้าว
ผู้ใดเปิดเพลงอยู่หั้น
แล้วมายกสะดุ้งเอียงมาหั่น
เจ้าขายสะดุ้งเหมือนมาหั่น
ไปยกสะดุ้งแล้วสะดุ้งมันหลุดมือ
เจ้าของสะดุ้งมันอยู่ว่ามัน
ตามบ่แล้วแต่อยู่มันก็ห้องด่ากันแล้ว เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวสิพาไปยก
โปรดติดตามตอนต่อไป
สิงโตแหม
เดี๋ยวสิพาไปยกเด้อสะดุ้ง
อยู่ไส
นี่ล่ะ อันตัวยกมาหั่นล่ะ
ยกอยู่ท้ายคลิป ผมก็ถ่ายคลิปแล้วบ่มีผมไปถ่ายผมก็ถ่ายเอง
อือฮึ
ยกเองท่ายเองหลุดมือจ่อย
แม่นนั่นล่ะ
นี่ดังไฟรถนี่ นี่
เนี่ย
มองได้ละ
ยกมาปิ้งกันนะ
มองได้ละเฮาสิดังเกียได้บ่
เป็นคนดังมึงดู อย่าเป็นคนธรรมดา เป็นคนดัง
เป็นคนดัง
ดัง
วิดีโอผมจักนาทีแล้วเนาะผมสิตัดก่อน
เดี๋ยวหาก่อนเก่าก็
เป็นคนดัง
ปลาก้อยปลาขาว
ก้อยปลาข้าว
ไปเลยนี่
มันยำได้ฮอตเจ็ดมันเนาะอันนั้นน้อยเนาะ
อืม เอาอันนี้ก็ ลาบบ่หมดก็ได้นี่นี่ ปิ้งน้ำก็ได้นี่นี่
แต่จริงจริงมันแซ่บ
มันหลายอยู่ไหม ลาบขึ้นมาได้หลายแต่ที่ปลาซุ่มนี่ปลูกไว้อยู่
นี่ล่ะเอาจับโทรศัพท์ไปขึ้นมาบันทึกวิดีโอให้ป่ะด้วย กดคลิปแล้วบันทึกคลิปไหม นั่นน่ะ ดีว่าเธอยืนอยู่ซื่อ
เดี๋ยวโอเค ก็มีประโยชน์เลยติ ฮะ
พ่อกดทิมแล้วบันทึกคลิปไหม